It's in the game.
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่นเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile ซึ่งวันนี้ถ้าผมอาจจะมีการตัดต่อคลิปนิดนึง เพราะว่าถ้าเสียงเกมมันติดมาแล้วก็ที่ไม่ใช่เสียงจากการแข่งขันของเกม หรือแต่ถ้าเป็นเสียงร้องภายในเสียงเพลงในเกมแล้วก็ผมอาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้ ดังนั้นว่าผมก็เลยมาถ่ายคลิปนี้ โดยคลิปนี้ผมจะมาถ่ายเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile ร่วมกับน้องสุดที่เลิฟของผม พยา ผมนั่นคือชื่อสมมุตินะครับ เพราะว่าไม่อยากใช้ชื่อจริง ไม่ใช่ อะไรนะ เอานะพี่ก็ถ่ายคลิปอยู่น่ะ อ่ะ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน <laughs> โอเคครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเล่นเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile
ป้าพี่บอกพี่จะเติม
ไม่เป็นไรไม่เติม วันนี้เราจะมาเล่น ผมไม่ใช่สายเติม ผมเป็นสายฟรี พวกเราก็เลยจะมา เห็นทีมผมกากๆอย่างนี้ผมก็โคตรเก่ง เก่งในระดับพอตัว แล้วพวกเราก็จะเกียร์ของไปเรื่อยๆ และอย่างที่ผมชอบมาก นี่คือการต่อเนื่องที่โคตรจะเยอะ คิงกองหลังกิจอื่น ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะต้องเล่นกัน วันนี้พวกเราก็จะมาดูฟาร์มของกับฟาร์มหลายๆอย่าง กิจนี้น่าจะเป็นกิจที่ผมมาไกลมากๆแหละ ไป เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเถอะ ลงแรงกัน เอาทีมตัวเต็งไปเล่นกันเถอะ เพราะทีมกากๆทีมนี้ไม่น่าจะไหว ต้องแบกทีม หนึ่งร้อยสิบสาม เอฟ บี ไอ ลงแทน โอเคครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะเอาสุดยอดผู้รักษาประตูไปลงเล่นกัน กองหลังสุดตึง
ของที่จะเดิน
และก็ได้เวลาเล่นเล่นโหมดนี้ โอ๊ยจะทีบเว้ย พี่ไลฟ์สด พี่ พี่ไลฟ์ พี่คุยวิดีโออยู่ที่จะทำเกม
เอาเลย
เว้ยรู้เปล่าพี่เสียทรัพยากรไปโคตรเยอะเลย หยิบ
มันไม่มีการโอนให้เพื่อนเหรอ
ฮึไม่พี่พี่ต้องพี่ต้องพี่ทำคลิปลง YouTube อันนี้พูดเรื่องจริงเลยไม่ได้พูดเล่น อาร์ ไอ พี ศูนย์ศูนย์สาม
แม่ก็ลองไปเสิร์ชเล่นว่า เอฟ ซี ดู
เออ ไม่ เอฟ ซี โอ้มันดาดาชิริโรนัลโดนาซิริโอ ส่วนนี้คือทีมของเราเป็นแผนแบบเดียวเขาไหมเราไม่ได้ดูเลย แต่ว่าที่เขาใช้นั่นคือของเขา โอเคตอนนี้เราก็จะมาเล่นแมตช์กันถึงว่าจะมีการทะเลาะเกิดเกิดขึ้นนะก่อนหน้านี้แต่ก็ขอขอแต่พวกเราก็จะไม่มีอะไรกันนะ ก็ก็
ครับ จ้า
เออไม่พี่ไปกินข้าวไม่ได้พี่อยากไปขี้ พี่ก็อยากไปขี้จริงๆอะนะ เราก็จะมาเล่น นี่คือ เอฟ ซี Mobile แทง แทงกูด ไปติดซื้อเอาใช่ไหม โอเค โอเคโอเค เขาเล่นแบบแผนมากเลย สิ่งเขาพูดตึง โอ้ยขาตั้น
ตีด้วยตีทำไม
เห็นดี
ทำไมก็ตี
อุ้ยมันจะได้ชีวิตหรอจัง ดูคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผู้ชม ไป อังเดนโอนาน่า โรดี้มันชอบยิงด้วย แม่เปิด โอเคโอเคอุ้ยเกือบได้แล้ว โอเคมาดาราชิรุย มาดาราชิรุ นี่เราก็เตะที่ดูซิโอเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้ว กลับหลังกลับหลังยิงปันโค้งโอ้ยติด ติดโอ้
ใจหมด
กาเซมิโร่
จริงอะท่านี้ ปล่อยจริงแล้วพี่กลับบ้าน
โรดี้
ไม่นอนไหม
โรดี้เองเรเชฟเชนโกเชฟเชนโกเชฟเชนโก
ทำไมไม่นอน เพราะลมอยากเย็น
ถ้าอาบน้ำที่เย็นเจี๊ยบ
โยนครับโยฮันครับ โลกาเทลลี่โรดี้โรดี้เชฟเชนโกเชฟเชนโกเชฟเชนโกยิงปั่นโค้ง โอ้ ประตูแรกของทางเรา นี่ครับซึ่งคลิปที่ผมอาจจะคุณภาพไม่ดีเท่าไหร่เพราะมีเสียงรบกวนซึ่งก็ไม่เป็นไรคุณอาจจะพอฟังได้รู้เรื่อง คลิปนี้ผมก็จะมาลงแค่นัดเดียวซึ่งผู้คนก็อาจจะพอฟังได้ คลิปนี้ผมถ่ายก่อนที่ผมจะทำคลิปยาวๆ โอเคครับวันนี้พวกเราพวกเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแบบนี้จบพวกเราก็จะพอกันแค่นี้ คาเซมิโร่ยอนนะครับโรนัลโดนาซาริโออุ้ย เขาตึงไหมนะ โอเคบอบบี้ชาวตันชาวตันยังเร็วไปมั้ง แทงแทงลูกไว้เอาไม่หลุดคาเลสบูโยซีดีดีซีดานโรนัลโรนัลโดนาซาริโอ เปิดเปิดเปิดไปที่โอนาน่าไปที่อังเรียนโอนาน่าเปิดเลยลูก เออเอิมก็สมกับเป็นโอนาน่าเลยเนาะตอนอยู่แมนยู แต่ว่าก็จะไม่ว่ากัน เฮ้ย What โดนยิงเฉย ยิงได้ไงนี่มันโรนัลโดนาซาริโอเดลีมาเอ้ยโรนัลโดหรือนาซาริโอเดลีมามันยิงได้ไงเนี่ย ยิงพาวเวอร์ช็อตลูกนี้อังเรโอนาน่าก็สู้ไม่ไหว น่าจะต้องใช้พลังสุดตึงแล้วล่ะ โอเคไปพลังนี้มีแค่เฉพาะครั้งไม่กี่ครั้งเท่านั้น แล้วนี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ เจอลูกนี้เข้าไปก็ตึงเลย โอเคจูดจูดจูดวิ่งขึ้นไปวิ่ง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 ถอยส่ง ซีดี ไปด้วย คลิปมันจะกระตุกเลยครับเพราะว่าเออมือถือผมเป็นรุ่นสเปค สูงสุดบนโลกใบนี้ อ๋อมี Facebook ส่งมานี่เอง ปั่นโอ้ยเตะมุม ต้องหมุนให้เข้านะ พวกเราต้องหมุนให้เข้าเอ่อ ใครพอมาอยู่ตรงนี้ได้ไหม โอเคซาบาดีเดอโอเดบิ เดือดจัง โอ้โห ก่อนนะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะพอไปแค่นี้